ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ อย่าตกใจที่จะรวย สามราศี เทวดาเปิดทางให้รวย ถูกหวยสามตัวตรง โชคลาภครั้งใหญ่พุ่งเข้าชน จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีพิจิก ดวงการงานถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมามาก การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อ สิ่งที่ไม่คิดจะได้กลับมาแบบงงๆ ก็ได้กลับคืนมา แต่ลึกในใจหากคุณมีเรื่องกังวลใจ หลังจากนี้ปัญหาต่างๆ จะได้รับการคลี่คลาย การงานถือว่าเป็นช่วงที่คุณนั้นได้พัฒนาฝีมือ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือคนทำมาค้าขาย ช่วงนี้รวยเละ ลูกค้ามากหน้าหลากตา สามารถสร้างกำไรได้หลักแสนถึงหลักล้าน ดวงการเงิน ช่วงนี้มีโอกาสที่เงินไหลนองทองไหลมา ร่ำรวยจากการทำมาค้าขายเป็นพิเศษ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว ยิ่งขยันยิ่งรวย ช่วงนี้ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ อาจจะถูกหวยซ้ำตัวตรงๆก็เป็นได้ ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ ใกล้บริเวณวัดวาอาราม จะถูกโฉลกกับท่าน พลิกผันจากร้ายกลายเป็นรวยได้ ดวงชะตาด้านความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักค่อนข้างห่างเหิน เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา คนโสด ช่วงนี้ความรักยังเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยาก ขอให้ใจเย็นๆเข้าไว้ อันดับสอง ชาวราศีกรกฎ ด้านการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ และก้าวหน้ามีความมั่นคงทางหน้าที่การงาน งานดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมา อุปสรรคปัญหาจะได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนการเงิน ช่วงนี้การเงินมีความมั่นคงดี เพราะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาให้ปวดหัว หรือถ้าช่วงที่ผ่านมามีปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทอง ดวงชะตาจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ดวงการเงินดีขึ้นเป็นอย่างมาก ด้านความรักนั้น คนมีคู่มีเกณฑ์มีปัญหาเพราะอารมณ์ ฉะนั้นใจเย็นๆ ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน อันดับสาม ชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภ ด้านการงาน แม้ว่าจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมถือว่าการงานดีขึ้นมากกว่าเดิม แถมมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์เกื้อหนุนให้ความสำเร็จ ขอแนะนำให้คุณทำบุญ ตักบาตรเพื่อเสริมดวงชะตาให้การงานเกิดความราบรื่น แม้ว่าการค้าการขายช่วงนี้จะเงียบบ้าง แต่หลังจากผ่านพ้นอาทิตย์นี้ไปแล้ว จะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือลูกค้ารายใหญ่เข้ามาอุดหนุน ทำให้มีเงินก้อนโตเข้าบัญชี ถือว่าช่วงนี้การเงินดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมา จะมีโอกาสมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ รายจ่ายลดน้อยลง อย่าประมาทกับการใช้จ่าย ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาในอนาคตได้ ส่วนด้านความรักนั้น คนมีคู่ยังมีความไม่เข้าใจกันในหลายด้าน ความรักอาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ส่วนคนโสดยังเอาแน่เอานอนกับความรักไม่ได้ ต้องค่อยๆดูกันไปก่อนไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ